อีกามันจะฉีดใส่ดิวเมนหรอ คือมันสามารถ กินพวกเดียวกันเองแล้วก็งอกแขนงอกขาเป็นอาวุธตัวใหญ่เพิ่ม KPRL รับโอ้ Hi สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay วันนี้ก็อยู่กันกับ Skibidi Toilet Zombie Universe EP ที่ 14 15 และ 16 ของคุณ monsterup หลังจากที่
Wow.
EP ที่แล้วนะครับคิริโตะของเราโดนแดกเข้าไปนะโดนกินเข้าไปอยู่ในท้องเลยแต่ว่าไม่โดนเคี้ยวนะยังรอดตายอยู่แล้วก็ปืนที่สำคัญมากต่อการชนะของเหล่าผู้รอดชีวิตนะครับนั่นก็คือปืน X18 อ่ะตกไปด้วยนะฮะคิริโตะจะหาทางเอาปืนนั้นกลับขึ้นมาได้หรือไม่นะครับก็ต้องมารอลุ้นใน EP นี้กันส่วนใครยังไม่กดติดตามฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและจะได้ไม่พลาดคลิปใน EP ถัดๆไปด้วยนั่นเองนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลย มาครับต่อกันเลย มาถึงก็ ในกระเพาะเหมือนเดิมนะฮะโอ้จับปืนได้ยังดีที่ได้ปืนมากดโหมดอะไรสักอย่างหนึ่งยิงปุ๊บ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  ช็อตนี้แล้วก็มี jetpack อ้าว มีเหรอ <laughs> แล้วขึ้นมาได้ด้วย โอ้โหแล้วยิงทีเดียวตาย นึกว่าจะตายยากนะไอ้ตัวนี้ โอ้โห มี zombie มันลาก skibidi เข้าไปในถ้ำหิน เราแอบอยากรู้อยากเห็นไงอยากรู้อยากเห็นเดินตามไปสักนิดนึง โอ้โอ เฮ้ยโอ้โหตกใจเลย ดมกลิ่นดมกลิ่น เอาหินมาแล้วก็เคลี้ยงไปอันแน่ไม่เห็นหรอกหลอกง่ายจังเลยตาบอดหรือไง โอ้โหนี่มันฐานทัพเพื่อ zombie ชัดๆ เราว่า zombie ของ โอ้โห ว่า zombie มันควบคุมตัวเองหรือว่ามันโดนสั่งการวะน่ะ อะไรอ่ะให้ยิงเบาๆเหรอให้เบาๆไม่เบาแล้วยิงเลย <laughs> อูมาช่วยคนแบบรุนแรงมากแล้วคือ ไปทางนู้น เอาว่ะปั๊บโอ้โหเป็นโบลิ่งโยนเป็นโบลิ่งสไตล์เข้ามายิงครับ เป้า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  เป้าแบบว่า อุ้ยได้ ไอ้นี่มา คิริโตะระเบิดนะครับ ที่ดูดซ่วมแล้วก็มี zombie เฮ้ย อ้าวมาแย่งปืนโอ้โห อย่าบอกนะ จริงด้วย โอ้โห ใครที่ เป็น skibidi สามารถรวมร่างกับปืนอันนี้ได้หรอ ไปดูเป็นปืนอะไร คืออะไรอ่ะเป็นไฟฟ้าเหรอช็อตกึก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 เลย แล้วก็ยิงมาต้ม ระเบิดทางหนีให้ เอาว่ะแล้วทางตันไปทางไหนต่อ อุ้ย เอาเฮ้ย Black Speakerman แต่ว่าเป็น zombie แล้ว อันนี้อะไรไวรัสภาค2ไวรัส19แล้วก็เป็นเขียนเวอร์ชัน2ด้วยนะครับ ไออีกามันจะฉีดใส่ดิวเมนหรอ ปับเข้าไปโอ้โหฉีดจริงไม่มีคนมาช่วย แล้วช็อตนี้ กายร่างไวรัส19อะไรวะหน้า อุ้ย แล้ว ไอ้นี่ไงทีวีไอทีวีทรยศ โอ้โหสู้ ไปช่วยไหม2ตัวรอด1ตัว โดนฆ่าตายนะครับยิงเป็นปืนปิ้วปิ้วอ้าวแขนขาดเลยเป็นไงล่ะไอ้ zombie speaker แล้วมาเพียบกันเลยว่ะทุกคนมากันบานว่ะช็อตนี้เอาไงปึ๊บ หัวขาด คืออะไรอ๋อ barrier จึมเหยียบเข้าไปฮะ เป็น barrier เอาว่ะโมโห zombie speaker zombie Black Speaker แล้วกัดหัวเลยโอ้โหเฮ้ย ทุกคน คือมันสามารถ กินพวกเดียวกันเองแล้วก็งอกแขนงอกขาเป็นอาวุธตัวใหญ่เพิ่ม อะไรเงี้ยหรอ เกินไป เอาว่ะตัวใหญ่เพิ่มเลยแล้วมัน จะทำลายบาเรียแล้วโดนทำลายเปล่าแล้วเราสู้ มีไม้ดูดซ่วมมาโอ้โหโดนต่อยไปหนึ่งทีว่ะ ช็อตนี้ลากขึ้นไปข้างบนครับ ปับ นี่ยิง missile ตุ้ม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  เหมือนไอรอนแมนเลยทุกคนท่าเนี้ย แล้วก็ลงไปทุบหนึ่งที ตายเปล่าเสร็จนอนแน่นิ่งอุ้ยขยับมือนิดนึงขยับหัวนิดนึงทุบซ้ำยังทำไมไม่จัดการซ้ำวะ อันนี้ zombie เป็นทีวีมาเลยยืดโอ้โหแสงสีแดง เราช่วยไหมเราช่วยครับโยนไปเป็นระเบิด ยังไงมึนหัวเลยโดนบังคับ หนีป่ะหนีกันเถอะหนีกันเถอะไปหาเพื่อนจะได้แบบคนเยอะๆก็อ้าวพลังงานหมด โอ้ยดึงฉาก จะหนีได้อยู่แล้ว พลังงานมันหมดปึ๊บปึ๊บอ้าวแล้ว เพลงเศร้า อุ้ย เฮ้ยทำไมมันกลายเป็นปืนเลยอ่ะแล้วทำไม G-Man มันพลังหมดไม่เห็นกลายเป็นปืนเลยอ่ะ กลายเป็นปืน X18 เลย โอ้โห แล้ว ยังไม่ตายด้วยอุ้ยมันกินเหรอ มันกินเพิ่มพลังเหรอทุกคน อุ้ย แขนกลับมาขาด เหมือนเดิมอ๋อกลับร่างแล้วก็สลบไปเลย คือเชื้อมันแปลกๆว่ะทุกคนมันสามารถกินแล้วก็งอกแขนงอกขามาพอพลังหมดปุ๊บเหมือนปืนเลยอ่ะเหมือนปืนนี่เด้เลยนะครับแล้วยิงขวาปืนได้นะครับ คิริโตะป่ะ ปับไงโดนแย่งปืนไหมครับทุกคนช็อตนี้ใครมาระเบิด อุ้ย เป็นระเบิด เหมือนไอ้กอบบินในมาเวลเลยทุกคนในสไปเดอร์แมนอ่ะ ใครเคยดูบ้างเป็นกอบบินอ่ะ มันจะปาระเบิดอย่างเงี้ยเป็นระเบิดกลมๆนะฮะ อุ้ย ใช่เลยน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากกอบบิน เอาว่าเหมือนเด้เลยทุกคนขี่บอร์ดอย่างเงี้ย กอบบินแน่นอนนะครับ เอาว่าเป็นบอร์ดมีบอร์ดทุกคนเลยข้างหลังแล้วก็ปาไประเบิดตุ้ม ตายยังดีมีคนมาช่วยแล้วนี่อะไรดูดวืบดูดแล้วเราปักพื้นไว้ก่อนดูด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 อุ้ยเกือบไปแล้วไปแล้วหนึ่งคนปืนไปด้วย ปืนไปด้วยเหรอตอนนี้มันดูดไปหมดเลย แล้วส่งสัญญาณให้กันดั้มมา ก็คือเป็นกันดั้ม เป็นพวก speakerman แล้วก็เป็นกันดั้มมานะครับแล้วก็เป็นปืนเลเซอร์ปุ๊บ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 ยังไง กระโดดไปต่อยหน้าหนึ่งทีแล้วก็ ตึ๊บโอ้โหตอกตะปูตอกตะปูก็หูโอ้โหอีกฝั่งหนึ่งแบบยื่นไปเลยนะครับทะลุไปเลย โอเคไอหุ่นยนต์นะครับ ก็คือเป็นคนบังคับอ่ะ ตรวจพบ ใช่ใช่ยักหน้า โอเคมองหน้า KPRL รับโอ้ ยื่นโหยื่นมือให้จับโดนต่อยแสดงว่าพวกนี้ zombie เหรอ เจอมาแล้วแจ้งเขาให้เขาทราบ เรามีปัญหาแล้วอุ้ย zombie มาจำนวนมากเลย เอาเครื่องขึ้นเดี๋ยวนี้ วึบ โอ้โห แล้ว ดิวแมนไททันดิวแมนวะเจาะมาแล้วก็ น่าจะเป็นเราที่โดนขังกรงแล้วก็อาจจะอยู่นอกเครื่องบินบ้างมองลงไปทำไมมันเป็นหลุมแบบนั้น ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Skibidi Toilet Zombie Universe EP ที่ 14 15 และ 16 ของคุณ monsterup เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างครับ คอมเมนต์บอกกันได้ ส่วนตัวมองว่า EP นี้หลังจากที่คีโตะได้ปืนนะครับ X18 แล้วก็ขึ้นกลับมาได้แล้วก็บุกไปช่วย Skibidi 2 คนใช่ไหมแล้วก็เพิ่งมารู้ว่าใครก็ตามนะครับ Skibidi คนไหนก็ตามที่รวมร่างกับปืนอ่ะมันก็จะสามารถพัฒนาตัวเองได้นะครับมีการเปลี่ยนร่างใช้อาวุธต่างๆได้แต่ที่แปลกใจก็คือมันไอ ไททันไม่ใช่ไททันไอ Black Speaker อ่ะทุกคนมันสามารถกินพวกเดียวกันได้ที่มันเป็น zombie แล้วอ่ะกินพวกเดียวกันแล้วก็แปลงร่างได้เหมือนเดิมก็ตามซึ่งน่าจะเป็นการยืนยันว่าคนที่คิดค้นปืนอ่ะกับเชื้อไวรัสอ่ะน่าจะเป็นคนเดียวกันนะครับเป็นคนคนเดียวกันแล้วก็อาจจะมีช่องทางมีหลากหลายมากๆในการออกแบบมานะแล้วที่สำคัญนะครับมีดิวแมนโดนจับฉีดยา เชื้อไวรัส zombie เนี่ยแต่เป็นเวอร์ชั่น2ด้วย ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับมารอลุ้นกันได้แล้วที่สำคัญนะฮะไอ zombie skibidi อ่ะ ไม่ใช่ zombie ไอตัว skibidi อ่ะ ที่รวมร่างกับปืนอ่ะทำไมตอนสุดท้ายพลังหมดอ่ะถึงกลับกลายเป็นปืนเลยนะครับ G-Man ไม่เป็นนะหรือว่าเป็นบางคนเท่านั้นที่มันจะพอพลังหมดปุ๊บจะต้องตายเลยก็คือรวมไปกับปืนเลยนะครับแล้วก็ยังมีกองทัพลับนะครับที่เป็น speakerman นะมาอย่างเท่เลยตอนแรกนึกว่าจะมาช่วยที่ไหนได้มาเอาปืนแล้วก็พาตัวคิริโตะไปโดยโหดร้ายมากนะครับคิริโตะจะจับมือทั้งหน่อยก็ไปต่อยหน้าเข้าให้แล้วก็จับพาตัวไปเลยนะครับรวมไปถึงดิวแมนที่ขุดมาตอนสุดท้ายอะไททันดิวแมนขุดมาแล้วก็ไม่ได้เห็นตัวนะอยู่ๆก็ขุดมาแล้วก็หายไปเลยไม่รู้ว่าโดนแดกเป็น zombie ไปหรือยังนะครับสุดท้ายแล้วไอ้ Speaker Black Speaker อ่ะก็ยังไม่ตายนะ Black speakerman อ่ะยังไม่ตายยังฟื้นกลับมาได้นะครับแล้วก็ แขนขาดไปเหมือนเดิมซึ่งก็ต้องมารอลุ้นกันว่าใน EP หน้าจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและจะได้ไม่พลาดคลิปในตอนถัดๆไปด้วยนั่นเองนะครับใน EP นี้ chincplay ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าไปก่อนละบ๊ายบาย